สวัสดีครับต้าห์อู๋นะครับ
สวัสดีครับ เอาโรนะครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ PRAEW Charity 2024
แพรว Charity 2024
ก็วันนี้เราจะมา paint เสื้อนะครับผมแล้วก็จะเอาไปประมูลนะครับ
ใช่ซึ่งรายได้ทั้งหมดเนี่ยเราจะเอาบริจาคเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่คือต้องบอกว่าทุกวันนี้นะครับสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยเป็นที่สำคัญเหมือนกันโลกเราจะได้น่าอยู่ขึ้น
ใช่
ลงมือเลยดีกว่า
ลงมือมา
เอารถมีแนวไหนที่คิดไว้ในใจไหมนี่พี่คิดไว้ในใจเลยพี่เริ่มรู้สึกว่าตอนนี้
มี
เสื้อมันเป็นอย่างนี้พี่ว่าเสื้อนี้มันต้องใส่ได้จริง
เฮ้ยใส่ได้จริงคือมันเป็นแบบว่า
เราจะไม่เพียงกระตุก
แฟชั่น
ใช่มันต้องใส่ได้จริงนิดนึง
คือผมอยากว่าเกี่ยวกับ ความเป็นสีเขียวไงสิ่งแวดล้อมเราก็นึกถึงต้นไม้
เฮ้ย
ต้นไม้แล้วก็สายน้ำนะครับผมเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ใส่น้ำ หลั่งไหลสายน้ำหลั่งไหล
หลั่งไหล หลั่งไหลกระทบหวางทรายอะไรนะ
ปึ่งกระทบหาดทราย
กระทบหาดทราย
วางทรายคืออะไร
กระทบหาดทราย ผมจะเริ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะวาดต้นไม้ก่อนนะครับ และนี่ก็คือผลงานศิลป์ของพวกเราสองคนต้าห์อู๋ ออฟโรดเดี๋ยวคอนเซปต์เล่าที่ของผมก่อนละกันเป็นธรรมชาตินะครับผมธรรมชาติก็คือคุณนี่ก็เลยแบบว่าเป็นต้นไม้ที่มอบความร่มเย็นเป็นสุขให้กับพวกคุณนะครับแล้วก็มีพระอาทิตย์ที่แบบว่าดูสดใส แล้วนี่เราจะมีแบบเป็นท้องฟ้ามีนกนะครับผมเป็น feel แบบว่าอิสระแล้วก็ธรรมชาตินะครับผมแล้วก็มาบอกว่า save this world together นะครับ นี่แล้วก็มีผลงานของผมลายเซ็นผมเองแล้วก็ชื่อผมนี่เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยกับเสื้อตัวแรกของผมเอง พี่อู๋ยังไงเล่าคอนเซ็ปต์หน่อย
ของพี่ก็คือ abstract นิดนึง
abstract คือต้องตีความ
ต้องตีความเพราะว่า
แล้วแต่คนจะมองแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
แล้วแต่คนจะมอง อันแรกเลยคือหัวใจครับก็คืออยากใส่หัวใจเข้ามาให้นะคะแล้วก็ใส่ลายเซ็นเอาไว้ของผมเองนี่คือใจของผมใส่ลงไปในงานนี้นะครับอันนี้ก็คือ Eye of Nature Disaster คือดวงตาที่คอยมองอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเราเนี่ยไม่รักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยบ้านของเรากับต้นไม้ของเราจะพังนะ
อันนี้คืออะไรนะ
เนี่ยดูดิพังแล้วเห็นไหม
อ๋อ
อันนี้เชื่อแต่ส่วนที่ดีที่สุดของพี่คือไดโนเสาร์
แต่ไดโนเสาร์น่ารักนะทุกคนว่ามันเหมือนไดโนเสาร์ไหม
เหมือนก็ใส่ไดโนเสาร์ไปครับเป็นไดโน่ของผมนั่นเอง เพราะว่าคนที่ประมูลไปต้องเป็นไดโน่แน่ๆเลย
นี่นะครับผมอันนี้ก็คือเสื้อของพวกเราสองคนต้าห์อู๋ ออฟโรดนะครับ มาร่วมทำบุญกับพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับ
มาร่วมทำบุญกับพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับ